กรุงเทพธนบุรีครับเพื่อชมการถ่ายทอดสดศึกยอดมวยโลก กระทิงแดงมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ วันนี้คู่สำคัญนั้นเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์พาบารุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทของนบกระทิงแดงยิมแต่ว่าก่อนอื่นเรามาชมมวยคู่แรกกันก่อนครับวันนี้มีผมกิติพงศ์ปีรัตน์คุณ
สุรเดชไพวงศ์นะครับคุณนกตานีนะครับรับหน้าที่เป็นผู้ บรรยายนะครับก็มาชมมวยคู่แรกของรายการนะครับถือว่าเป็นมวยดาวรุ่งในสังกัด Galaxy Boxing Promotion นะครับเอกตะวันมกรุงเทพธนบุรีหรือว่าชื่อมวยไทยนี่ โตโต้เอื้อสัมพันธ์เก่านะครับตอนนี้ก็มาสวมรองเท้าครับชกมวยสากลอาชีพครับวันนี้นี่เจอกับมวยแหมถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดครับจากประเทศฟิลิปปินส์ครับเลนส์เลกัสนะครับ ลำหักลำโค่นนี่ต้องบอกว่า ถือว่าไม่ธรรมดาครับนักมวยจากแดนตะกะล็อกลายนี้ครับ
เอกตะวันครับ นี่ครับ แม่ซ้ายจิ้มโค้หัวใจยังไม่เต็มเม็ดเต็มหมัดครับคุณกิติพงศ์
ครับมาถึงยกที่สองครับขอบคุณไปยังบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดคุณชัดชัยและคุณนิพาแสงสุริยฉัตรจากบริษัทแสงสุริยฉัตรสองศูนย์ศูนย์สองจำกัดครับประกันชีวิต เอ ไอ เอ ดร.บังออนเบญจธิกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับผู้สนับสนุนและส่งเสริมนักมวยไทยก้าวสู่ระดับโลกครับโดยคุณวินัยวีรพุชชงคุณพิชัยกิติธิครับจากโสมเกาหลีตังกุยจ้าบตราแปลงสีฟันคู่
โอ้ย
แล้วก็คุณสุจินต์และคุณเชิดชัยเอื้อบุญนันท์ครับเฮียเต่าของเรายาห้างขายยาตราเสือสิบเอ็ดตัววันนี้ก็มีอัดฉีดมาให้ด้วยครับ
ครับ
ครับผมมาดูเกมการชกกันต่อในยกที่สองครับเอกตะวันมกรุงเทพธนบุรีครับกางเกงสีขาวครับเจอกับเรนเลกัสครับกางเกงน้ำเงินจากฟิลิปปินส์
ครับ
แม่ต้องบอกว่าเร่งเกมเร็วขึ้นอีกระดับแล้วครับทางเอกตะวันครับยกที่แล้วนี่เดินช้าไปนิดนึงเข้าไม่ติดครับยกนี้เร่งขึ้นครับ
ครับก็ยังมีอาชีพมาเรื่อยๆครับจากวินัยอาหารปลาลาดกระบังครับมีอาชีพมาเพิ่มให้อีก สามพัน บาทด้วยครับตลอดจน
ออกสตาร์ทแรงนะครับคู่นี้อ่ะ
จูโด ครับจูโดพลังชีวิตครับเอกสิทธิ์เฉพาะท่านชายครับ
เอาละครับเริ่มที่จะเดินสาวหมัดเข้าใส่อย่างต่อเนื่องนะครับเอกตะวันครับแม่ ขวายังไม่โดนครับลูกนี้
ต้องระวังให้ดีครับจังหวะงัดอัปเปอร์คัตขวาของเลกัสนี่ ยกขึ้นมานี่งัดขึ้นมาจาก
ใช่
จากสุดตัวเลยครับงัดขึ้นมาจากปลายเท้าผ่านหัวไหล่มาเลยครับต้องระวังด้วย
นี่ครับโอ้โห ซ้ายนี่ครับ
ลากมาเจาะเกาะเซบูเลยครับ
ครับ
โอ้ต้องระวังครับ
ครับ เขาก็รอจังหวะสวนอยู่ครับเอกตะวันนี่จะไปผลีผามเดินเข้าหานี่ต้องรัดกุมกว่านี้นิดนึงครับ
ดูเหมือนจะเป็นแผนล่อเสือเข้าถ้ำหรือเปล่าครับ
อืม
ให้เอกตะวันนั้นออกพลังเยอะๆต้องแม่นจริงๆนะครับ จั่วลมบ่อยๆนี่หมดกำลังเอาง่ายๆครับ
ครับแต่ว่า
เพราะว่าใช้พลังเยอะ
เรื่องการฟิตซ้อมเรื่องของสภาพร่างกายของเอกตะวันนี้ไม่ต้องห่วงครับซ้อมอยู่ที่ม.กรุงเทพธนบุรีแห่งนี้
เอาละครับ อืม ครับ
ต้องบอกว่าความแข็งแกร่งความสมบูรณ์ของร่างกายนี่มีมาเต็มที่ครับเต็มร้อย
เต็มที่ เอาละโอ้โหอัปคัตได้เหมือนกันครับเอกตะวันครับ เดินเบียดติดๆโอ้โหนี่ครับทางเลกาครับจังหวะฮุกซ้ายสวนมาครับ
เอาแล้วครับโดนแล้วครับเอกตะวันต้องระวังครับมาแบบกว้างๆนะครับหมัดของเล
อ่า
การ์ดแน่นนะครับป้องกันตัวได้ดีครับเรกัส จังหวะหมัดของเอกตะวันนี่ถึงแม้ว่าจะออกหมัดได้มากออกหมัดได้เยอะนะครับแต่ก็มีหลายจังหวะเหมือนกันครับที่ต่อยเข้าไปแล้ว
โอ้ยโดนซ้าย
ยังติดการ์ดแต่ว่ามาแล้วครับเป็นชุดเหมือนกันเอกตะวัน
เอาแล้วครับ เปิดออกหัวเปิดสตาร์ทนี่ศึกยอดมวยโลกกระทิงแดงมองเทพนี่สนุกเน้นนะมากขึ้นครับทางด้านเอกตะวัน ซ้ายเบิกร่องนำทางแต่ว่าก็โดนสวนเหมือนกันนะครับไม่มีไม่มีม้วนเดียวนะครับมวยคู่นี้ จังหวะโดนนี่ครับดอกนี้ครับแม่ครึ่งปากครึ่งจมูกแต่ว่าไม่เต็มใบครับ
เดินทางมาถึงยกที่สามครับขอบคุณไปยังคุณมนพสุวรรณดีจากแหลมทองการแพทย์บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด บริษัทโกมินโปรดักต์จำกัดครับบริษัทห้างขายยาห้างขายยาตราใบห่อจำกัดคุณอนันต์เดชอนันตชาติครับจากสยามโยโกะจำกัดบริษัทมิตซูบิชิประเทศไทยจำกัดแล้วก็คุณสุเทพเย็นสุขครับจากไทยเฮาส์รังนกไทยเชียงใหม่ไทยเฮาส์น้ำผึ้งหาดใหญ่และร้านหยกริมแควที่จังหวัดกาญจนบุรีก็ฝากขอบพระคุณมายัง ท่าน ผู้ให้การสนับสนุนหลายต่อหลายท่านนะครับท่านผู้ใหญ่หมู่เก้าท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าครับอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนี่ก็ให้การสนับสนุนมาด้วยครับ
ครับผมเอาละครับมาต่อกันต่อในยกที่สามนะครับเอกตะวันครับเริ่มที่จะคลำเป้าจับเป้าได้มากขึ้นเลยครับกลายเป็นเลกาตอนนี้นี่ตั้งรับอยู่ริมเชือกเลยครับจะออกมาได้หรือเปล่า เลือกต่อยเลยครับตัดลำตัว <laughs> นะครับ มาชุดมาเป็นระยะระยะเลยครับเอกตะวัน
ได้น้ำหนักได้ทิศทางครับหมัดของเอกตะวันแต่อย่าเผลอนะครับ เรกัสนี่พยายามบล็อกไว้ก่อนครับและมีสวน แม่ ตัดชายโครงมาเป็นชุดเลยครับโอ้โหเน้นๆครับดูครับแม่ยิ่งต่อยยิ่งดุดันเหลือเกินครับ
แม่จังหวะมาก็มาเป็นชุดครับแต่ว่าเลกัสเองก็แม่ตั้งบล็อกตั้งการ์ดบล็อกไว้แน่นเลยนะครับ
ครับ
ลดทอนพลังหมัดของเอกตะวันลงไปได้พอสมควรแต่ว่าแม่โดนจะไหวไม่ไหวครับชายโครงหนักๆอย่างนี้
นี่ครับไม่ไหวแล้วครับ
สุชาติก้าวกิจครับนับก่อนครับ
สายหัวดิกเลยครับ
ไหวไม่ไหวครับดูอาการแล้วน่าเป็นห่วงครับ เก้าแล้วครับ น่ายเรียบร้อยครับโอ้น็อกไปเลยครับ
ไม่เอาไม่ครับไม่เอาดีกว่า
นี่ครับยิ่งชกยิ่งดุนะครับทางด้านของโตโต้หรือว่าเอกตะวันครับเอาครับพักชมโฆษณาสวยๆครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าๆกับช่องผลงานของโตโต้ นี่คือ รุ่นหลานของเขาทรายกาแล็กซี่แล้วครับ หลังจากที่เป็นคู่บารมีกับคุณนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์ดูครับชุดนี้ครับ นวดลำตัวครับ
นี่เล็งเอาไว้ถึงอนาคตนี่เล็งไปถึงสถาบันแชมป์โลกสถาบันใหญ่ก็เป็นรุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์รุ่นเดียวกับของเขาทรายที่เคยเป็นแชมป์มาก่อนนี่เองครับ
ก็มีโอกาสครับแต่งเนื้อแต่งตัวเสริมเขี้ยวเล็บเสริมกระดูกเอาวิทยาศาสตร์การกีฬามาเพิ่มเติมครับนาทีนี้สำคัญไปพบคุณสมิง
วันนี้รับจากกระทิงแดงก่อนคุณเรืองยศฤทธิ์จีนนะครับ กระทิงแดงนี่รสชาติ